สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่สวนค่ะ มาอัปเดตสวนหลังจากฝนตกติดต่อกันสองเกือบสามอาทิตย์นะคะ รกมากค่ะ วันนี้ก็จะจัดการถอนหญ้าออกให้หมดเลยนะคะ ถอนหญ้า ตัดแต่งกิ่งต้นผักนะคะ เนี่ยค่ะ สะระแหน่นะคะ สะระแหน่ ขึ้นคลุมต้นหอมหมดเลยค่ะ ขึ้นไวมาก ขนาดเพิ่งถอนไปนะคะ ต้นผัก แตงโมกับ ต้น มันฝรั่งจะกลืนกินกันอยู่แล้วค่ะ มีมีฟักทองของข้างๆด้วย ของคนข้างๆ นี่ต้นมะเขือนะคะ รกรุงรังไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นมะเขือก็จะไม่เห็นต้นอยู่มะเขืออยู่แล้วนะคะ ฟักทองจะคุมมะเขืออยู่แล้วค่ะ ทั้งหญ้าทั้งฟักทองนะ แล้วก็ทั้งต้นสะระแหน่นะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ขึ้นรกไปหมดเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะจัดการวันนี้ทำให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต จัดการกับ วัชพืชทั้งหลายแหล่ก่อนค่ะ ค่ะที่นี่ก็จะเก็บผักไปกินกับขนมจีนนะคะ วันนี้จะมีน้องมาหาค่ะ น้องจะทำน้ำยาขนมจีนมาค่ะ เดี๋ยวเก็บผักรอค่ะ น้องก็น่าจะถึงประมาณสามทุ่มของที่เกาหลีนะคะ ใช้มือเด็ดเอาก็ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาแค่นี้พอค่ะเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันค่ะ เพื่อนทำขนมจีน
신기 하다.
น้ำยากะทิตีนไก่มาให้ค่ะ
응?
แล้วก็ผักจากสวนนะคะ
맛 있어.
ผักสดๆจากสวน
네 가 너 저번에 혼자 밥 세 번 퍼먹었다며.
ผักไคบี้ค่ะ มะเขือเทศจากสวนจ้า ขนมจีนแซ่บๆ ฝีมือคนทำน้ำยาน้องออยค่ะ มาเด้อจ้า มักจ้า
안 매워. 하나도 안 매워.
แซ่บหลาย เป็นไงคุณจัง ผักจากสวนจ้า
เข้ากันอยู่
ผักจากสวนเข้ากันอยู่ใช่ไหม ผักเยอะๆ
저도 이거 오이 주세요.
อาหน้าข้าวยำ ข้าวยำทูน่า
이런 거 그만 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 그만.
อาหารเด็ก ใช่ไหม
맛있어. 맛있어.
ไปสิเจ
네.
เรากินน้ำยาเหล้าเราว่ามันแสบไง เราเลยบ่กิน กินน้ำยาไทย ขนมจีนอร่อยอร่อยจ้า จากเชฟออย เชฟออย มาเด้อค่ะ มาเด้อ
이거 맛있어.
สามีบอกว่าอร่อยมาก
아, 이거 만들어 온 거야?
ฮะ
만들어 온 거야?
อืม
아, 막 그게 맛있구나.
อืม
보미가 저번 한 거하고 맛이 조금 달라.
그치?
음, 깊은 맛,
동생이 맛있지?
깊은 맛이 있어.
음. 동생이 더 맛있지. ยองว่าน้องเฮ็ดแซ่บกว่าเมียเด้อบัดนี้เอาละเด้อบัดนี้เด้อสิได้กินข้าวบ่เนาะมื้อหน้าเนาะ
맛있어, 국물이.
แซ่บน้ำกะทิอร่อยมาก
알아.
เดี๋ยวสองก่อนเด้อ
어?
เฮานี่สิอิ่มบ่นะเฮานี่ ขึ้นว่าเราสิ บ่กินนำไง
학교도 좀 방학해.
กินนำเฮาเสย
학교 방학에도?
อืม
그래서 피아노 선생님이
คือเราสิบ่มีเงิน เอามาอย่างละ หน่อย
학교 방학 언제냐고 저
มันเหลือเหรอเสียดายนะ
아, 그래?
อืม
말했는데 모른다고 안.
선생님, 선생님 모르는구나.
ก้นมันจะบอกกินน้ำล้างไม่ร่อน พยายามล้างแล้วแต่ล้างมันต้นหน่อยไง โอ้ยใส่ปุ๋ยด้วย โอ้ยแซ่บหลายหมูเอออืม
응? 김치도 먹어야지.
อืมใส่กะทิกันเนาะเนาะเผ็ดคือฝีมือแม่พี่เลยเด้เผ็ดเหมือนเลยรสชาติกันเลย
일하면 힘드니까 저녁 가서 사 먹자. 금요일, 토요일, 일요일.
เราว่ามื้ออื่นเมื่อยน้องๆเนาะเอาไป
ยังอยู่
야?
อืมมั่วเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ